สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการตั้งค่า Indicator ตัวหนึ่งนะครับ ที่ชื่อว่าคู่แฝดนักขุดทองนะครับ หรือชื่อภาษาอังกฤษว่า Twins Gold Digger นะครับ ก่อนอื่นเราก็มาเข้าแอป MetaTrader โฟร์ นะครับ อ่า เดี๋ยวผมขออธิบายก่อนนะครับว่า เอ่อ Indicator คู่แฝดนักขุดทองอันเนี้ยมันดียังไงนะครับ ก็คือมันสามารถบอกว่ามันเป็นเทรนอะไรนะครับ ในคู่เงินตัวนั้นอ่ะเป็นเทรนอะไร เทรนขึ้นหรือเทรนลงนะครับ ซึ่งสิ่งที่ต้องจำเลยนะครับ ก็คือคู่แฝดนักขุดทองเนี่ย ต้องใช้คู่กับ Time Frame เอช สี่ ขึ้นไปนะครับ จะเห็นผลดีที่สุดนะครับ อ่า ส่วนคู่เงินน่ะที่ที่แบบว่าใช้แล้วมันจะเห็นเทรนเลยนะครับ ที่แบบเห็นแล้วแบบเห็นเห็นเห็นเลยครับ ก็คือจะมีคู่ ยู เจ จี เจ อี เจ เอ เจ เอ็น เจ นะครับ ตระกูล J ทั้งหลายครับ ก็คือมันจะสามารถมองเทรนแบบเห็นเป็นเทรนเลยครับ มันจะเห็นดีที่สุดแล้ว แต่ว่ามันก็สามารถใช้ได้กับทุกคู่เงินนะครับ ครับ ก็มาดูวิธีการตั้งค่ากันเลยนะครับ ก็คือนี่ครับ เข้า Indicator เข้าเอ่อด้านล่างครับ เมนูที่สอง นับจากซ้ายนะครับ เข้ามาเจอจะเจอกราฟตัวนี้ แล้วกดตัว F นะครับ แล้วก็เลือก moving average นะครับ moving average นะครับ กดเข้าไปไอ้ตรงที่เป็นเลขสิบเนี่ยครับ ให้เปลี่ยนเป็น ยี่สิบ แล้วก็วิธีก็เป็น exponential นะครับ แล้วก็รูปแบบอันนี้ครับเป็นเส้นนะครับ จะให้มันหนาเท่าไหร่ สมมุติให้มันหนาสี่เลย ใหญ่ๆเลย ผมก็เอาเป็นสีแดงแล้วกัน เส้น ยี่สิบ นี่ครับ เส้น อี เอ็ม เอ ยี่สิบ ได้มาแล้ว ต่อมาก็กดเหมือนเดิม แล้วกดตรงกราฟหลักครับ กดบวกเพิ่ม ก็เอา moving average เหมือนเดิม เสร็จแล้วทีเนี้ย ยี่สิบอ่ะ ก็ให้มันเป็น หนึ่งร้อย แล้วก็วิธีก็เหมือนเดิม Exponential อ่ะ สีก็เป็นสี สีขาวครับ อ่ะ เอ้ยไม่ใช่ เป็นสีน้ำเงินดีกว่า เป็นสีน้ำเงินครับ กดไป นี่ครับ ก็จะได้ อี เอ็ม เอ หนึ่งร้อย มานะครับ เป็นเส้น อี เอ็ม เอ หนึ่งร้อย นี่ครับ เราก็จะได้สองเส้นนี้มาครับ สองเส้นคู่แฝดนักขุดทองนะครับ Twin Gold Digger นะครับ ครับ ผมก็ผมก็ขอจบวิธีการตั้งค่า Indicator คู่แฝดนักขุดทองเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ